สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวเป็นเครื่องทำขายนะครับ พี เอส สอง ขนาด ห้าร้อย กิก มีทั้งรุ่น เจ็ด รุ่น เก้า และตัวอ้วน ราคาเริ่มต้น ที่ หนึ่งพันแปดร้อย จนถึง สองพันสองร้อย ไม่เกินเนี้ยหรือราคาเกินมากบวกลบแล้วแต่ครับ พอผมใส่ ห้าร้อย กิกนะครับ เป็นฮาร์ดดิสก์แยกออกมา เอ่อ มันก็เหมือนที่ผมทำ พี เอส พี ทำ พี เอส สาม เนี่ย ผมชอบใส่เกมฮาร์ดดิสก์เยอะๆ มันทำแล้วจบ ไม่ต้องมาเสียเงินเพิ่มซื้อภายหลัง อย่างเครื่องรุ่น เจ็ด อ่า ท่านใดสนใจ เจ็ดกับเก้า ผมขายเท่ากันเลยแล้วกันเนี่ย ชุดละ สองพันสองร้อย บาท ขนาด ห้าร้อย กิกนะครับ มีจอยให้สองจอย จอยใหม่ เซฟ อะไรสายต่อครบพร้อมเล่น ถ้าเป็นรุ่นอ้วนตัวใหญ่ ห้าร้อย กิก สัก หนึ่งพันแปดร้อย บาทแล้วกันครับ อันนี้ยังไม่รวมส่งนะ มาดูหน้าเกมประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ กว่าเกมนิดๆตีสักหนึ่งร้อยห้าสิบได้ครับ แต่จะมีบางเกมที่เสียก็เป็นไปได้ แล้วก็ใส่ลมเกมเก่าพวก แฟมิคอม ซูเปอร์แฟมิคอม เกมบอย ย้ำนะครับ มีเกมบอยด้วย นีโอโจโอ ซีดี เป็น ซีดี นะครับ ภาพมันจะสวยกว่า แต่อาจจะรันช้ากว่านิดนึง มา ทดสอบหนึ่งเกม ทดสอบไหนๆคลิปยาวแล้วก็ทดสอบหลายเกมหน่อยก็ได้อ่าแล้วลองทดสอบเพย์สองกันแล้วกัน จังหวะนี้ก็รอนิดนึง แต่เติ้ลอาจมีกระตุกครับ เพราะว่ายุคสมัย ยู เอส บี กับ เพย์ ทู มันไม่ balance กัน แต่ตัวเกมไม่ไม่กระตุกแน่นอน รอจอขึ้นครับ ไม่ก็ถือว่าไม่ช้า ก็คิดซะว่าเราเล่นแผ่นมันก็ต้อง reload เหมือนกัน แล้วกดอะไรอีกอะ จะให้เรา save ให้ได้แล้วไม่ save no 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 อ่ะ ที่เหลือจะบอกว่าให้ลูกค้าไปลุยเองดีไหม
By defeating Ares, Kratos, the once mortal warrior,
โอเคเพทูผมลองแค่นี้ เดี๋ยวผมไปลอง
god of
พวก Neo Geo จีโอ
However, Kratos soon found himself alone.
อะไรดีกว่า เดี๋ยวไปลองดูเกมเก่า เพราะว่า พี ทู มันเข้าง่ายออกง่าย คนผู้ซื้อน่าจะมีพื้นฐานอยู่แล้วเล่น พี ทู เนี่ย มาดูเกมเก่า Super Famicom แล้วกัน มันเยอะมันเยอะมันเยอะ บอลตัวล่าสุดนะ Neo Geo ไหนๆละแวะหันเข้าไปดูหน่อยนะ Neo Geo Battle มี เอาไหนดีอะเอา Neo Geo ซี ดี แล้วกัน คำว่า ซี ดี กดเข้าไป ครับเช่นเดิมครับรอมัน reload อาจจะช้านิดนึงเพราะว่ามัน มันก็บอกแล้ว Neo Geo ซี ดี มันก็เหมือนเล่นแผ่น พี ทู อ่ะ ช้านิดนึงนะครับเกือบนาทีอ่ะ ทดสอบ ไม่รู้กด X หรือ O กด X รอมันเข้าเกมครับ กด X อันนี้ Neo Geo ซี ดี นะครับ เหมือนเกมตู้เลย อ่ะ โอเค Neo Geo Neo Geo ซี ดี ลองแค่นี้นะครับ เดี๋ยวไปดูตัวอื่นกัน คลิปยาวหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเป็น มัน ผู้ซื้อต้องต้องรู้อ่ะ Winning เอส เอ็น เค เกมตู้ คล้ายๆ Neo Geo กดเข้าไปนะครับ โอ้ รอมันโหลด อันนี้กด X อันแรกเลย จะเลือกระหว่าง เล่น Famicom หรือ Super Famicom ผมเอา Famicom แล้วกัน เก่าๆไปเลย กด X เข้าไป เกมที่ทดสอบ สุ่มแล้วคัน X เข้าไป ทดสอบเกมไหนดี เอ่อจำชื่อเกมไม่ได้ เอาใหม่ทดสอบมาริโอแล้วกัน ตัว S Super Mario เนาะ กดผิด Super Mario สาม อ่าเรารีรัน เอ่อ งวดหน้าเดี๋ยวผม มารีวิวการเข้าเกมบอยแล้วกันครับ อ่างวดนี้รีวิวอะไรดีอ่ะ เอาแค่นี้ก่อนละกันครับสนใจก็ติดต่อมา เครื่องเล่น พี เอส สอง ห้าร้อยกิกลงเกมให้พร้อมเล่นแล้ว ราคา สองพัน ต้นๆ ผมก็ถูกแล้วนะ เขาใส่ห้าร้อยกิก โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ